ห้า วิธีแก้ความเหงาสำหรับคนสูงวัยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คุณจะต้องมีความกระตือรือร้นนะคะ เข้าร่วมทำกิจกรรมในสังคมในชุมชนของคุณนะคะ หรืออาจจะหางานอดิเรกทำค่ะ ข้อสองค่ะ ยอมรับเทคโนโลยีนะคะ ก็มีสื่อสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียนะคะ ใช้สื่อเหล่านี้ในการที่คุณจะ connection กับผู้คนนะคะ คุณอาจจะโพสต์นะคะ ลงบนโซเชียลมีเดียหรืออาจจะทำคลิปวิดีโอนะคะ ถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้คนค่ะ ข้อสามค่ะ ปลูกฝังความสัมพันธ์ที่มีความหมายค่ะ คุณอาจจะมีเพื่อน มีญาติคนที่สนิทกันจริงๆนะคะ สองสาม คนนะคะ คุณอาจจะโทร อาจจะไปเยี่ยมเยือน หรืออาจจะทำกิจกรรมดีๆ ร่วมกันค่ะ ข้อสี่ ในแหล่งชุมชนของคุณนะคะ อาจจะมีองค์กรทางศาสนานะคะ ศูนย์ผู้สูงอายุหรือห้องสมุดที่สามารถช่วย support หรือสนับสนุนคุณได้ค่ะ ข้อห้าค่ะ ฝึกฝนในเรื่องของการดูแลตนเองไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกาย การออกกำลังกาย สุขภาพจิตใจนะคะ ทำกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขค่ะ